อ่ะโอ๊ยกลับจากเกาหลีกันหน้าเกาหลีเลยจ้า
<laughs> จริงเหรอคะ
ยังไงจ้ากับจมูกซีรีส์ใหม่เนาะ
ไม่ไม่ได้ซีรีส์ใหม่เราก็แบบ
อ่ะไปทำอะไรมาบ้างกี
ปรับนิดหน่อย ก็มีแบบว่าเราอ่ะมีปัญหาเรื่องเหนียงเหนียงเราเยอะใช่ไหมคะถ้าเห็นในละครทุกคนก็จะเห็นอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบไปเอาเขาออกปัญหาที่แบบว่าเป็นปัญหามานมนานมากพันธุกรรมของเราลดความอ้วนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ก็เลยต้องใช้แบบให้หมอจัดการเอาออกไปซะหน้าก็เลยจะดูคมขึ้นชัดขึ้นอะไรอย่างงี้
แล้วตอนนี้คนโอเคยังกับที่เราแบบนี้มาเรารู้สึกว่ามันโอเคไหมเข้าที่
กินชอบนะคืออยากจะบอกว่าเราทำงานตรงเนี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองเลยแล้วกินรู้สึกว่ามันก็เป็นสมัยนี้มันเป็นอะไรที่เปิดแล้วอะแล้วก็เราก็ยังคงเป็นเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ยในเวอร์ชันที่สวยขึ้น
ยังอยากลองทำอะไรอีกไหม
อยากทำทุกอย่างเลยค่ะแต่เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะไม่มีตังค์
ตอนนี้มันเข้าที่ยังพี่กรีน
ก็เข้าที่แล้วนะคะแต่ก็ยังมีอยู่ <laughs> นี่ก็เลยยังรู้สึกว่าเอ๊ะหรือฉันต้องไปดูดออกอีก ถ้าคือพวกเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราอ้วนขึ้นหรือเราไม่ได้ดูแลตัวเองเนี้ยมันก็มีสิทธิ์กลับมาได้เหมือนกันเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนเราก็ต้องแบบบังคับตัวเองแล้วดูแลตัวเองไปด้วย
เออ แต่อันนี้ที่หนูไปอ่ะเขาจัดให้ครบเซตเลยป่ะหรือว่าหนู request เองว่าหนูอยากทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
กินเอาแค่ปัญหาที่เป็นข้อบกพร่องของเราเวลาเราทำงานอย่างเช่นเวลาเราถ่ายละครแล้วเป็นมุมนอนมุมเสยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นเหนียงเราค่อนข้างเยอะดูจากละครพนมนาคาได้เลยเพราะถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือมาเต็มมากแบบ มันเยอะมากเลยนะคือมองด้วยตาปกติเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคแล้วแต่ว่าพอเราเข้ากล้องอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงว่าแบบพอเราเป็นนักแสดงแล้วเราเข้ากล้องอ่ะกล้องมันขยาย3-4 เท่าแน่นอนว่าแบบมันก็จะดูแบบเหมือนเราไม่มีสันหน้าไม่มีโครงหน้าอะไร
เออไม่มีกรอบไม่มี
ไม่มีกรอบไม่มีโครงหน้าแล้วเราก็แค่เหมือนทำให้แบบกรอบหน้าเราชัดขึ้นอะไร
แล้วพี่กรีนไปทำอะไรมาบ้างครับสำหรับอันเนี้ยก็แค่ดูดไข
หมอใช้วิธีการเหมือนเก็บอะค่ะเก็บขึ้นไปอะไร
อ๋อเก็บกับเหนียงเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าแล้วมันจะอยู่ตลอดไปป่ะหรือว่าต้องกลับอ๋อไม่หรอ
ไม่ใช่เราก็ต้องดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมต้องบินไปถึงที่นู่นอ่ะที่นี่มันทำไม่ได้หรอที่เมืองไทย
ไม่คือมันเป็นจังหวะที่กินได้ไปเรียนที่เกาหลีพอดีแล้วกินก็แบบมีเวลาอะไรค่ะไปเรียนด้วยมันก็มีเวลาได้พักอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยู่ที่เนี่ยมันเหมือนแบบเราทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าหนูเอาไปทำจมูกมาใหม่เพราะว่าเหมือนจมูกมันโด่งขึ้นมันโตขึ้นอะไร
จมูกอันเนี้ยของจริงของจริง
เออ
แต่ปรับเปิบก็อาจจะมีปรับนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่ามันเป็นหน้าตอบจมูกมันก็เลยดูชัดขึ้น
ก็ด้วยอาจจะด้วยความตอบแล้วหน้ามันก็เลยแบบผอมลงอะไรเงี้ยโครงมันก็เลยชัดอะไรเงี้ยแล้วก็แต่งหน้าด้วยมันก็แบบมีความแบบ
เออ พอไปอยู่ที่นู่นก็
แต่ต้องบอกว่าที่นู่นก็คือเรื่องแบบเรื่องทำผิวทำหน้าอะไรของเขามันก็แบบ
อันนี้คือแวะเวียนเข้าออกทุกวันเลยปะ
ก็อยากทุกวันนะ <laughs> แต่มันไม่ได้
อ่ะแล้วแต่ว่าแต่เราไปเรียนต่างประเทศกลับมา มันก็มีภาพถ่ายที่หนูนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยถ่ายคู่กับหนุ่มต่างประเทศเออ
อ๋อ เป็น พื่อนเป็นเพื่อนกันค่ะคือจริงๆเหมือนแบบทำแบบเป็นคอนเทนต์อะไรเงี้ยคือน้องที่รู้จักอ่ะก็เหมือนว่ากลัวพี่กรีนจะห่างหายไปจากวงการไม่มีคนรู้จักก็เลยสร้างคอนเทนต์ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
อันนี้เราเป็นเพื่อนที่รู้จักที่นู่นหรือว่ายังไงนะ
ใช่เป็นเพื่อนที่รู้จักที่นู่นค่ะคือที่จะบอกว่าพอเราไปเรียนต่างประเทศอ่ะแล้วเราเป็นคนไทยคนเดียวพอเราเจอคนไทยที่นู่นด้วยกันอ่ะมันก็สนิทกันง่ายมันสานสัมพันธ์กันง่ายไงมันก็แบบแล้วแบบทุกคนเหมือนจริงใจให้กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเรามีเพื่อนได้ง่ายนะที่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็น่ารักกับเรา
แต่
ก็เลยเหมือนแบบเขาก็เลยเหมือนแบบเขามีเพื่อนเกาหลีด้วยก็เลยแนะนำให้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาจีบเราไหม
ไม่ ไม่รู้
เอาละพี่รุดละ
แล้วเราไปเรียนตั้งเกือบกี่เดือนนะ3 1 เดือนกว่า4 เดือน
มีหนุ่มเกาหลีมาจีบไหม
มีหนุ่มต่างชาติมาจีบไหม
<laughs> ไม่มีนะมีแบบเข้ามาขอเบอร์ชัดๆก็มีอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบไม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีหรือว่าเราไม่คุยคะ
คะ
ไม่มีหรือว่าไม่คุย
เราไม่คุยค่ะไม่คือแบบเดินเดินแล้วมีคนเข้ามาชาร์จเราจะคุยไหมเราก็คงไม่หรอกอะไรอย่างเงี้ยเออแบบทุกคนน่าจะเคยได้ยินประสบการณ์นี้ที่แบบว่าเดินเดินอยู่ตามแบบฮงแดหรือข้างถนนเลยก็จะมีผู้ชายเดินเข้ามาชาร์จอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งจริงๆแล้วมันแอบอันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็แปลว่านี่คือตัวหลอกเนาะคนหลอกคนนี้ไม่ใช่คนจริง
ไม่มีใครเป็นคนจริงเลยค่ะตอนนี้โสดค่ะ
แล้วเราคิดไหมว่ามันจะตกเป็นข่าวเพราะว่าเราตั้งใจเหมือนทำเป็นคอนเทนต์เล่นๆถูกไหม แล้วหนุ่มๆแล้วกลัวแบบคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดไม่กล้ามาจีบเราไหม
ไม่นะคะนี่รู้สึกว่าการที่แบบลงในไอจีมันคือความแบบบริสุทธิ์ใจอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าก็เลยแบบไม่ได้คิดในมุมนั้น
อ่ะแสดงว่ามีแฟนคนใหม่ก็คือจะไม่ลงไอจีหรอ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเออไม่ใช่
เอ้ ย
อ่ะและณตอนนี้มีคนมาจีบถ้าเกิดณตอนนี้เลยแบบ อืม
อ่ะ
เอามามันก็เลยแบบว่าเหมือนเราติดหนึ่งติดโผหนึ่งในห้า
งั้น ขออนุญาตถามมันมีข่าวว่าเราติดหนึ่งในห้าดาราสาวที่มี หนุ่มนักธุรกิจโรงแรมมาจีบเป็นเรื่องจริงไหม
แรง
เอาแล้วกรีแน่นอน
แอบ เล่าเดี๋ยวเรา
ฉันว่ากรีแน่นอน
แน่นอน
ไม่ใช่ ใคร
คิดนานขนาดเนี้ยมันเป็น
ใครอ่ะอยากรู้จังเลยอ่ะใครอ่ะ
ขนาดคิดนานขนาดนั้นมันมีพิรุธ
ไม่คือมันแบบว่า มันก็มีที่แบบว่าทำอาชีพนี้
อ่ะ อ่า
ก็มีแต่ว่านานมาแล้วเป็นเพื่อนกันถามว่าวันนี้กลับมาคุยกันไหมมันไม่เชิงคุยค่ะแต่เป็นเหมือนว่านัดกันไปกินข้าวอะไรอย่างนี้เพราะว่ามัน
ก็คือเขาตามจีบมาเรื่อย
ไม่
หรือคนที่เขาเคยเป็นเก่านู้นตั้งแต่นู้นที่เราเข้าวงการใหม่ๆอ่ะ
แล้วได้กลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ใครอ่ะ
เอาไม่ใช่คนนั้นหรอที่หนูเคยคบกับคนในโรงแรม
ใครอ่ะ
เอาแต่เอาคนนี้เขาเคย หนูคุยกับเขาเคยรู้จักเขามานานแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเคยรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เหมือนแบบกินได้มีโอกาส ไปที่สถานที่ของเขาแล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็เหมือนรีวิวให้เขา แล้วเขาก็เลยขอบคุณกลับมาแล้วเราก็บอกว่างั้นเดี๋ยวถ้ากลับมาแล้วอ่ะนัดกินข้าวกันนะ
กินเคยมีข่าวเรื่องนี้
feel แบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าได้เดี๋ยวนัดกินข้าวกัน
แล้วเขา
ตามดูไอจีได้เดี๋ยวจะลง
แล้วเขาน่ารักไหม
ก็น่ารักค่ะ
นะ
ก็น่ารักก็ทุกคนก็น่ารักอ่ะ
แล้วเขาจีบ
อ่ะแล้วเหมือนที่พี่ถามแล้วเหมือนทีนเหมือนเอแล้วแสดงว่ากินก็ทราบข่าวมาก่อนหน้านี้
ตอนนี้เขาจีบไหม
จากฝั่งนี้ทราบจากฝั่งนี้แล้วก็มาฝั่งนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก่อนใช่สร้างจากตรงนู้นแล้วก็มาตรงนี้ใช่ก็เลยแบบเอ๊ะรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ฝั่งนู้นถามมาทราบไปทางโน้นอ๋อ เออ
เออแต่คือคนนั้นเขาไม่ได้จีบเรานะตอนนี้
มั้งคะไม่มั้ง
เอ้ยแต่เราไม่รู้หรือเปล่า
ใช่
เขาอยากนั่นเขาไม่ชวนเราไปกินข้าวรีวิวโรงแรมเขาถูกปะ ประมาณนั้นปะ เออ
ก็นี่
เดี๋ยวนี้เธอทำคอนเทนต์เก่งเหมือนกันนะ
ไม่ ฉันกำลังประมวลผลอยู่ว่าจะยังไงดีคือแบบว่ากำลังไล่เรียงให้ฟังว่าจริงๆแล้วเรื่องมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
คือแบบมันเหมือนแบบเขาก็จะมี PR ของสถานที่ของเขาที่มาชวนดาราไปกินข้าวเดี๋ยวนะพูดไม่ดีเลยที่แบบว่าให้แบบ
ที่ชวนดาราไปแบบ
ให้อินฟลูเอน
ไป
เป็น
เซอร์มารีวิวอะไรอย่างงี้ซึ่งเป็นแบบอาหารจีนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกินก็ลงรูปไปแล้ว
เออ เออ
แล้วก็จะมีแบบแท็กโรงแรมอยู่แล้วไปดูได้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยออกไปนี่เขางอนแล้วนะไม่ยอมบอกว่าคบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขางอนนะ
เออ
ก็มันยังไม่ได้
อ่ะพี่กินแล้วพี่ถามหน่อยแล้วเกิดเขามาจีบโอเคไหมล่ะ
หนูก็ต้องดูค่ะ
เออ
ก็ต้องดูจริงๆต้องค่อยๆศึกษาไม่ได้ปิดใจก็เปิดแต่ว่า ต้องใช้เวลาศึกษาจริงๆ
เขาเป็นสเปคเราไหม
คือจะเรียกว่าสเปคไหมกินไม่ได้มีสเปคว่าแบบจะต้องสูงอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือแค่รู้สึกว่าแบบเข้ากับเราได้แล้วก็มากันคนละครึ่งทางเข้าใจความเป็นอยู่ของเราเข้าใจการเป็นตัวเรา รับในสิ่งที่เราเป็นได้แล้วก็แบบเข้าใจการทำงานของเราอะไรเงี้ยกินมองเรื่องตรงนี้มากกว่า
แต่หนูไปใช้ชีวิตคนเดียวมานานแล้วนะหนูว่าต้องมีคนข้างกายมาดูแลหนูบ้างแล้วนะ
ไม่มี
เออ
อันนี้ไม่มีจริงๆด้วยความสัตย์จริง
เออกับพี่ธันวาหนูก็ยังคุยอยู่หรือว่าเป็นเพราะว่าหนูยังแบบกลัวที่จะไม่กล้าที่จะมีคนใหม่เพราะว่าเกรงใจพี่เขา
มัน
ไม่ค่ะ ไม่ได้กลัวว่าจะกลัวว่าจะมีคนใหม่แต่หมายความว่าแบบกินแค่รู้สึกว่า ถ้าเราจะคบใครสักคนอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ อยากใช้เวลาเรียนรู้มากกว่านี้ไม่อยากให้เป็นเหมือนที่ผ่านมาแล้วก็ ต้องทำให้เขาเจ็บอะไรอีกอะไรเงี้ยเราก็เจ็บด้วยเขาก็เจ็บด้วยแล้วก็เสียเวลากันทั้งคู่ก็เลยรู้สึกว่าแบบก่อนจะไปถึงจุดที่เราเปลี่ยนสถานะคำว่าแฟนหรืออะไรก็ตามอ่ะอยากให้เป็นสถานะที่เราค่อยๆเรียนรู้กันไปไม่ได้รีบร้อนโอเคถึงว่าวันนี้อายุเราจะเยอะมากขึ้นแต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้รีบร้อนกับในรูปแบบความรักที่เป็นแบบแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือถ้ามีคนใหม่อนาคตคือคนเนี้ยเราก็ต้องอาจจะต้องแต่งงานคนนี้แล้วแหละเราก็ต้องดูให้มันดีไงใช่ไหม
ก็เป็นไปได้
เออ
ก็สรุปให้เลย
<laughs> ก็จะ
ใช่ไหมเป็นไปได้
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังโสดอยู่
ก็
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
ฮะ
นานเออไม่ไปนานียังเออโซนานยัง
ไม่ถึงป ปีแต่ปีแต่เขาไม่ถึงปีหรอกยัง
โซนานยัง ถึงยังถึงแล้ว
จำไม่ได้อ่ะ
อ๋อจำไม่ได้ว่ะ
ตั้งแต่มีนา
มีนาเหรอ
อ๋อเหรอจำเก่งกว่ากี้อ่ะ
ฉันติดตามเธอ
มึงจำ
จำให้เหรอจำไม่ได้จ้ะ
จำให้ด้วย เออเออ
ตั้งแต่มีนาแล้วนางก็ไปเรียน
น่าจะหลักเดือนหลักเดือนเป็นหลัก
อ่
ใช่นางก็ไปเรียน 4
เดือน
า
เดือน
อ่ารู้เรื่อง
แต่เนี่ย
อ๋อใช่ใช่ต้นปีใช่ใช่แล้วกินก็ประมาณ
เห็นไหม
4-5 เดือนนะคะ
เออ
เก่งมากโอเค
โอเคตอนนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย